วันนี้เราจะมาสอนวิธีการฝากเงินในเว็บ Ufabet Company นะครับ ก็เข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ เราก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่ฝากเงินนะครับ นี่ครับ ก็จะมีธนาคารให้เราเลือกนะครับ เราจะเติมธนาคารนี้นะครับ กด Copy มาเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่แอปธนาคารของเรานะครับ แล้วก็โอนตามบัญชีนี้ได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราโอนเงินเข้าบัญชีนี้แล้วนะครับ รอ 10 วินาทีนะครับ เพราะว่าเรามีระบบฝากถอนอัตโนมัติ 10 วินาทีเท่านั้นนะครับ เรามาเช็คที่หน้าหลักได้นะครับ ตังเข้าหรือยัง นี่ครับ ตังเข้าแล้วครับ ถ้ามีกรณีที่ฝากเงินแล้วเงินยังไม่เข้านะครับ เราก็จะมีแจ้งหลักฐานการโอนกรณีที่เครดิตหรือเงินที่เราเติมยังไม่เข้านะครับ ถ้าเกิน 10 วินาทีเราสามารถกดได้นะครับ เราก็กรอกข้อมูลนะครับ ที่เราโอนเงินไปนะครับ แต่ว่าเราทำได้แล้วนะครับ 10 วินาทีเท่านั้น ไวมากครับ นี่ครับ เท่านี้ครับ ส่วนวิธีการถอนเงินนะครับ ก็อยู่ข้างๆเลยครับ ปุ่มถอนกดได้เลยครับ ถอนเงินขั้นต่ำของเว็บ Ufabet Company นะครับ ขั้นต่ำ 300 บาทนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็แค่กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการจะถอนออกนะครับ แล้วก็กดยืนยันการถอนนะครับ เท่านี้ครับ ไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ เท่านี้ครับ ก็แค่นี้นะครับสำหรับการถอนเงินก็มีแค่นี้นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ การฝากแล้วก็ถอนแบบนี้นะครับ เพียง 10 วินาทีเท่านั้นนะครับ